Your life is not worth it. You serve zero purpose.
ลาวาบักร้านบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และระบบกลุ่ม และลาวาบักยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ และกด gift item ใน map ต่างๆ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง LAZLO วันนี้นะครับเนี่ยแน่นอนนะครับคอนเทนต์ในวันนี้ก็คือ All Star นะครับนะก็ไม่รู้แหละว่าอะไรพาผมมาเล่นเกมนี้นะครับผมก็คิดว่าลองติดเกมสักนิดสักหน่อยไม่เป็นไรหรอกอืมลองเสียเวลาให้มันสักหน่อยนะครับก็แบบ เอฟ ซี ขอกันมาหลายคนนะครับซึ่งผมได้ลองเล่นก่อนนั้นนะแล้วมันแบบยังไงน่าเบื่อแล้วใช่ไหมเออน่าเบื่อนะครับเกมมันน่าเบื่อนะครับแต่ผมก็แบบไงเออลองก็ได้สักสักชั่วโมงสองชั่วโมงไม่ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกนะครับนะแล้วเหตุการณ์ทุกๆอย่างนะครับก็เริ่มตั้งแต่ตอนนี้นะครับนะตามที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยผมก็เข้ามาเล่นเกมตามปกตินั่นแหละนะครับก็เป็นแนวเกมก็คือ story mode นั่นแหละเนาะเล่นไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่รู้จุดหมายว่าเล่นไปเพื่ออะไรนะครับนะช่วงแรกนะครับตัวละครที่ผมใช้นะก็จะมีโกคูนะเอาไว้ยิงตัวที่มันบินได้เนาะโจฮาโร่อ่ารู้สึกว่าตัวนี้ผมไม่รู้ว่าเอามาทำไมเหมือนกันนะครับแล้วก็โคนันนะครับตัวนี้นะครับผมจะใช้เป็นจนจบคลิปเลยนะครับเกือบเลยสิเออผมจะใช้ไปจนเกือบจบคลิปเลยนะครับนะแล้วก็โทริโกะนะครับซึ่งตัวนี้นะครับบอกเลยว่า The Bag นะครับ The Bag ของผมเลยนะครับนะการวาง summon ของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะธรรมดาเลยก็ว่าได้นะครับนะก็คือเล่นเอาซะแบบโคนันโคนันโคนันแล้วก็โคนันนะครับไม่คิดจะเล่นตัวอื่นเลยนะเพราะว่าตัวที่ผมมีอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะ damage น้อยเลยทีเดียวนะครับแถมก็ตีช้าด้วยนะครับยกเว้นโทริโกะนะครับซึ่งผมอาจจะเห็นประโยชน์ของโทริโกะเนี่ยทีหลังแบบท้ายคลิปเลยก็ว่าได้นะครับนะและแน่นอนนะครับมันไม่ได้ตั้งใจเล่นอะไรเลยนะครับนะมันตั้งใจแต่ดู TikTok นะครับ
เออ
พอมีตังนิดตังหน่อยเนี่ยผมก็อัพแต่โคนันนะครับเล่นโคนันไปสักแปดตัวเลยนะครับนะก็ไม่คิดจะเล่นตัวอื่นเลยนะครับนะอ่าตรงนี้เป็นข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับแต่แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็แค่ตัวเดียวนะครับนะแน่นอนนะครับดูเจ้าของสีหน้าของการจัดทีมในครั้งนี้นะครับดูแลภูมิใจมากเลยนะครับนะและแน่นอนนะครับเกมนี้จะขาดไปไม่ได้นะครับตู้สุ่มกาชาสุดขี้มานะครับนะแต่ละรอบเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่า จี เอ็ม หรือแอดมินเนี่ยเขาตั้งใจมาแกล้งเราหรือเปล่านะครับนะคือมันแบบยังไงมันไม่มีตัวมีประโยชน์ให้ผมได้แบบไปสุ่มเลยอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะสูตรของผมนะครับเหมือนเดิมนะครับโคนันนะครับแล้วก็โคนันแล้วก็โคนันใช่แล้วครับรอบนี้ผมก็อ่าลืมไปรอบนี้มีโทริโกะวางเพิ่มอีกตัวด้วย
Baba Booey.
ใช่แล้วครับผมตกใจที่อิทาจิมาอยู่ในตู้สุ่มกาชานะครับซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าผมค่อนข้างที่จะชอบตัวละครนี้นะครับในเรื่องนารูโตะเลยนะครับเป็นหนึ่งตัวที่ผมค่อนข้างที่จะชอบเลยทีเดียวนะครับนะอิทาจินะครับผมก็เลยไปหาคลิปรีวิวอิทาจิดูนะครับเพียงแค่ห้าวินาทีนะครับแล้วผมก็ตกลงที่จะซื้อมัน
เออดีอยู่นะดีอยู่อันนี้
โอ้เท่ว่ะเฮ้ย เขาแค่นี้ไม่ได้ยังไงวะแน่นอนนะครับหากคุณไม่ได้เล่นจบด่านหมดนะครับคุณก็จะไม่มีสิทธิ์สุ่มตู้วายนะครับนะอ๋อใช่อย่างที่พวกคุณเห็นเลยนะครับตอนนี้ผมถึงด่านไททันแล้วนะครับก็สูตรเดิมนะครับโคนันตอนแรกผมก็มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าผมไม่ต้องใช้โกคูนะครับในรอบนี้นะครับหรือด่านนี้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันคงไม่มีไททันตัวไหนบินได้นะครับนะ คือตอนแรกผมไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยนะว่าเกมเขาจะเอาไททันบินได้เข้ามานะครับ เนื่องจากผมไม่มีอะไรทำเนี่ยผมก็เลยไปเดินนอกลู่นอกทางนะจนไปเจอนี่ตรงนี้นะครับอ่า trial นะครับก็คือบททดสอบอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยตรงนี้มันเขียนว่า trial หนึ่งนะครับ level ยี่สิบห้าบวกผมก็สามารถลองไปทดสอบดูได้นะครับว่ามันคือด่านอะไรนะครับนะตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกนะครับแบบเดินเดินมาเอ๊ะด่านอะไรวะเพิ่งเคยเห็นนี่แหละนะครับคือไม่รู้ไม่ได้ถามใครเคยเลยนะครับนะด่านมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับแถมบอสก็เป็นเทพบิวด้วยนะครับนะ แน่นอนนะครับที่มันไม่ได้ยากอะไรเพราะผมเลือกระดับปกตินะครับนะอันนี้ผมมานั่งรอตู้ใหม่เฉยๆนะครับว่าตู้ใหม่เนี้ยมันจะเป็นตัวอะไรนะครับพอผมนั่งรอไปสักพักเนี่ยมันก็เป็นทันจิโร่นะครับนะ แล้วผมก็ลองคิดดูตัวขำๆนะครับไปดูอีตู้จะเป็นอะไรไปครับแน่นอนครับมันเป็นแพ็คคู่ของดาบพิฆาตอสูรนะครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับทำไมห้าดาวมันต้องมาเป็นแพ็คคู่ด้วยวะ
แพ็คคู่เลย
น้องที่ให้คำแนะนำผมนะว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีมั่งในตู้นะครับนะน้องเขาก็ชวนผมลงไทเอลนะครับน้องเขาบอกว่าลงแล้วได้ออมนะแต่มันยากหน่อยนะครับให้ผมแบกไหมผมก็มันไม่ไม่มีอะไรจะเสียเนาะมีแต่ได้กับได้นะผมก็เลยแบบให้น้องเขาแบกเนาะแล้วผมก็รู้อีกทีว่าผมไม่สามารถทำลายนะทำลายได้แม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับนะหลังจากลงเสร็จเนี่ยผมก็รู้แล้วนะครับว่าความสามารถมันคือเพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอ้ผมก็เลยแบบอู้แบบนี้ก็แจ๋วดิ อ๋อผมลืมบอกไปในระหว่างนั้นผมได้แคปซูลมาแล้วผมก็สุ่มได้เอ่อเอสคานอมานะครับนะ
อุ้ยเอสคาโน
แน่นอนนะครับตัวทำตังนะครับ ถึงหน้าคนได้มันจะดู happy นะครับแต่ผมขอบอกไว้เลยครับในคลิปเนี่ยแทบจะไม่มีการใช้เอสคานอนะครับคือผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมเอาไปด้วยทำไมนะครับนะ ส่วนตรงนี้ไม่มีอะไรมากครับผมมารอให้ตู้เปลี่ยนเฉยๆเผื่อมันจะอาจจะเป็นตู้ดีครับ
Oh my god, bro.
ดูหน้าตามันก็คงรู้แล้วใช่ไหมครับว่ามันจะสุ่มหรือไม่สุ่มนะครับท่านผู้ชม บักหำนี่มันเป็นใครวะ คือตอนแรกผมจำได้ขึ้นใจเลยนะครับว่าผมขึ้นแคปซูลมาคนเดียวนะครับ ลงด่านคนเดียวแน่ๆนะครับนะ ไอ้คนคนเนี้ยผมก็ไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวด้วยนะครับนะ ถือว่าเป็นโชคดีของผมก็แล้วกันนะครับ ก็คือเขาแบกผมนั่นเองนะครับ เอาแบบไวแล้วนะ โอ้โหจะไวได้สักแค่ไหนกันเชียววะฮะ ก่อนหน้านี้มาผมก็ได้แคปซูลแล้วก็ไปสุ่มอีกรอบนะ ผมก็ได้มาเป็นลูฟี่นะครับนะ ตอนแรกผมก็รู้สึกเบื่อกับการจัดทีมเดิมๆของผมนะ ผมก็เลยคิดจะเอาโคนันออกนะครับ แล้วก็เอามาแทนที่ไปเป็นลูฟี่นะครับนะ และแน่นอนครับผมจะมานึกเสียใจทีหลังนะครับ ที่ผมได้ทำการทิ้งโคนันไปแล้วก็หันมาคบลูฟี่นะครับนะ แล้วก็ภาพสุดท้ายนะครับที่เห็นโคนันเป็นภาพสุดท้ายนะครับ ก็คือตอนนี้แหละครับ คือผมจับทุกอย่างยัดใส่ลูฟี่นะ ผมคิดว่าลูฟี่เนี่ยแหละโอเคนะครับ โอเคที่สุดแล้วสำหรับผมตอนนี้นะครับนะ ดูหน้ามันดูแบบยังไง อู้นี่แหละตัวที่ดีที่สุดนะครับนะ และมันจะมาเสียใจทีหลังนะครับ โอเค โอเค คือตอนแรกมันก็ดีใจเนาะที่มีตัวใหม่มาเล่นนะครับ จะได้ไม่ได้แบบทำซากจนเกินไปนะครับนะ และแล้วจุดผิดพลาดก็เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ผมเริ่มจะต้านทานไม่ไหวแล้วก็มันก็เริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ แถมยังมีตัวระเบิดที่ทำให้อ่าลูฟี่ผมสตันได้อีกนะครับ ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้ามีโคนันนะครับ โคนันเราก็จะตีระยะไกลได้นะครับ แถมเป็น เอ โอ อี หรือ Area of Effect นะครับ ก็คือแบบไง ตีแล้วมันระเบิดแหละนะ แต่ลูฟี่มันไม่มีนะครับ มันตีเป็นเหลี่ยงตัวนะครับ คือนี่แหละข้อเสียของลูฟี่นะครับ ผมก็เลยคิดจะยอมแพ้แล้วนะครับนะ ที่จริงผมนึกว่าจะแพ้แล้วซะอีกนะครับนะ แต่ก็เพราะโทริโกะคนเดียวเลยนะครับ เป็นตัวละครที่ตีแรง สี่ ดาวนะครับท่านผู้ชมนะ แถมราคาก็ไม่ได้แพงอะไรด้วยนะครับ คือแบบตีแบบ เอ โอ อี Area of Effect คือแบบครบเครื่องจริงๆนะ ผมไม่เคยมองเลยนะครับว่าตัวนี้มันดีแบบดีแบบสุโก้ยเลยนะ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ต้องมีโทริโกะติดทุกรอบเลยนะครับ แบบไม่ว่าจะเป็นตาไหนผมก็ต้องมีโทริโกะทุกรอบเลยนะครับ คือตัวนี้มันดีจริงๆสำหรับผมตอนนี้นะครับนะ แต่ในอนาคตใครจะไปรู้นะครับ มันอาจจะมาแทนที่โทริโกะของผมก็ได้นะครับ ปัญหาในการจบด่านเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ คือมีโทริโกะเนี่ยคือแบบจบเลยนะครับนะ แบบ easy เลย damage ก็แรงอยู่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเคลียร์ด่านได้ไงแบบไวมากเลยนะครับนะ ก็ อี พี เนี้ยผมขอยก เอ็ม วี พี ให้กับโทริโกะของผมเลยนะครับนะสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่าคิดถูกคิดผิดหรือเปล่าที่มาเล่นเกมแบบนี้นะครับ อย่างน้อยมันก็ทำให้ผมรู้ว่าเกมมันก็แบบยังไง ก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะ แต่มันก็มันก็ดีแหละ